มาแล้ว
เอิม ก็จริงๆเรากูเจอเขาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว แต่ว่าการได้ทำรายการนี้มันก็ ทำให้เราแบบ เหมือนสนิทกันมากขึ้นจนแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแบบ
แม้ว่าสถานะแฟนของนิกกี้ณฉัตรกับก้อยอรัชพรจะจบลงเนื่องจากพอลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วนะคะทำให้เกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดตัดสินใจจบความสัมพันธ์เลิกกันเหลือเพียงสถานะพี่น้องที่ดีต่อกันแม้ว่ายังรักกันอยู่ก็ตามค่ะกระทั่งเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของนิกกี้ณฉัตรอดีตแฟนเก่าของก้อยอรัชพรซึ่งก้อยก็ไม่ลืมโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดของนิกกี้นะคะพร้อมข้อความที่ว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุขมีสติทั้งกายและใจแข็งแรงค่ะด้านนิกกี้นะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกับอดีตแฟนสาวนะคะว่าขอบคุณครับไม่มีรูปอื่นหรอรักน้องเสมอนะล่าสุดนะคะในช่อง YouTube ของก้อยนัตตี้ดรีมก็ได้เผยคลิปที่สุดของถ้าหนูรับพี่จะรักป้า EP 99 นะคะที่พูดถึงแขกรับเชิญที่ประทับใจตลอดที่ทำช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมที่ผ่านมาโดยก้อยอรัชพรนะคะได้พูดถึงที่สุดของตัวเองนั่นก็คืออดีตแฟนเก่านิกกี้ณฉัตรที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญใน YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมเมื่อ 3 ปีก่อนซึ่งก้อยอรัชพรนะครับก็พูดถึงทั้งน้ำตาว่าก็จริงๆแล้วตัวเองเจอพี่นิกกี้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่ว่าการที่ได้ทำรายการนี้มันทำให้เราเนี่ยสนิทกันมากขึ้นจนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็รู้สึกว่าเทปของพี่นิกกี้เนี่ยเขามาช่วยเราจริงๆเขามาด้วยความหวังดีจริงๆเขามาเล่นให้เราให้แบบ 100% งานนี้นะคะทำดีมค่ะที่ได้ฟังก้อยพูดถึงแฟนเก่านิกกี้แล้วนะคะถึงกับกั้นน้ำตาไม่อยู่อีกคนร้องไห้ตามเลยทีเดียวค่ะ
จริงๆอีกคนที่อยากขอบคุณคือพี่นิกกี้
ใช่แล้วถ้าให้เลือกเทปที่สุดก็เลือกเทปที่
เออ <laughs> นั่นไงมาแล้ว
เอิม ก็จริงๆเรากูเจอเขาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว แต่ว่าการได้ทำรายการนี้มันก็ ทำให้เราแบบ เหมือนสนิทกันมากขึ้นจนแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแบบก็รู้สึกว่าเทปนั้นแบบเขาช่วยเราจริงๆนะเขามาด้วยความหวังดีเขามาเล่นแบบให้เราอะไรเงี้ย
ใช่
ให้แบบ 100% มาก
ใช่ให้มาก
ให้แบบ 100%
เอาละครับผมหนึ่งในอ่านเลสเปนเตเเช็คน้ำหอมก้อยหน่อย โอเค
อย่างไรก็ตามนะคะนิกกี้ณฉัตรนะคะยังได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงอรัชพรซึ่งเป็นเพลงที่ร้องร่วมกับแรปเปอร์หนุ่มพีฮอตและทั้งคู่นะคะก็ร่วมกันแต่งเพลงโดยมีบอสซ่า on the beat นะคะรับหน้าที่ produce โดยเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงที่นิกกี้นะคะแต่งให้ก้อยตอนที่ป่วยแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลเมื่อ 3 ปีที่แล้วและสุดท้ายกลายเป็นเพลงที่ออกมาให้ได้ฟังกันแบบเต็มๆค่ะส่วนเนื้อหาใน MV นะคะเป็นการออดิชั่นผู้หญิงที่จะมาเป็นอรัชพรและมีสาวๆทั้งนุ่นสุทธิภาเอวาและก็พลอยพลอยไพลินมาร่วมแสดงใน MV ด้วยนะคะแต่ถึงแม้ใน MV จะมีสาวๆมาให้ออดิชั่นกี่คนนิกกี้ก็ยกป้าย X หมดนะคะแล้วก็ปิดรับออดิชั่นไปและในช่วงท้าย MV นะคะนิกกี้ก็ได้เขียนข้อความถึงคำว่าอรัญชพรโดยบอกว่าอรัญชพรแปลว่าบริสุทธิ์และประเสริฐแต่สำหรับผมอรัญชพรแปลว่าที่รักพร้อมทั้งลงชื่อนิกกี้ณฉัตรอีกด้วยท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆนะคะที่มาร่วมอวยพรวันเกิดพร้อมทั้งชื่นชมเพลงของนิกกี้และก็พีฮอตเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะคะ account YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม Channel ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิปรบมือ และก็paper shoot อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะ เราคงต้องลุ้นแล้วก็ติดตามกันต่อไป ว่าทั้งคู่นะคะจะมีหวังกลับมาคืนดีกันอีกไหม ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ